เลือกคณะกรรมการนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงฐานที่ 2ก่อเกิดจิตรการค่ะ โดยฐานของเรามีคุณครูแกนนำที่รับผิดชอบคือ ครูอัปสรสวรรค์สิงหเดช ครูศิริลักษณ์สิงห์ขอน ครูจุฑารัตน์อุ่นภัยและคณะค่ะ และนักเรียนแกนนำได้แก่ดิฉันนางสาวอินทิราทองดีเขียวค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงวิลาสินี สีหวงศ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวนภัสสร นามวงศาค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงชลันพร ทิพย์อุดมค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงนัดดา ถมแก้วค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงพิชญาภรณ์ เยาวยอดค่ะ
ดิฉันนางสาวณิชา ศรีเทศค่ะ
ดิฉันนางสาวดวงนภพร แสงทีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงขวัญข้าว จันอินทร์ค่ะ
ฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงฐานที่สองก่อเกิดสินตการ ตั้งอยู่ที่ห้องทัศนศิลป์ชั้นหนึ่ง อาคารจำปาขาว โรงเรียนนครไทย อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะไทยและศิลปะพื้นบ้าน ในรูปแบบของงานจิตรกรรมที่เชื่อมโยงกับฐานที่ 9 สืบสานวัฒนธรรมการแทงหยวก ที่มีลวดลายการแทงหยวกอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของช่างศิลป์ในแต่ละพื้นที่ของอำเภอนครไทย ซึ่งมีแบบจากลายไทยพื้นฐาน เช่น ลายฟันปลา ลายฟันสาม ลายหงส์คาบเครือ จึงมีการคิดบทเรียนของฐานการเรียนรู้ก่อเกิดสินตการ ให้มีการวาดภาพลายไทยอย่างง่าย เพื่อนักเรียนได้ใช้องค์ความรู้เรื่องประวัติความเป็นมาของลายไทย ขั้นตอนการวาดภาพลายไทย การสร้างสรรค์ต่อยอด และประยุกต์การใช้ลายไทยในชีวิตประจำวันค่ะ
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาประวัติความเป็นมาของรูปแบบ ลักษณะ ขั้นตอนการวาดภาพลายไทยค่ะ เพื่อนำไปถอดบทเรียนของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในฐานก่อเกิดจิตรการ เพื่อนำความรู้ทักษะและประสบการณ์ไปใช้ได้ในชีวิตจริงค่ะ
จากการเรียนรู้ในฐานเศรษฐกิจพอเพียงฐานก่อเกิดจินตการ ทำให้ได้รับความรู้ในการวาดภาพลายไทย ขั้นตอนการวาดและวิธีการใช้อุปกรณ์ในการวาดภาพ ได้ความรู้และสร้างความตระหนักเห็นคุณค่าความรู้ของภูมิปัญญาในการสร้างสรรค์ลวดลายไทย และสืบสานต่อไปเพื่อเป็นการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนค่ะ
ได้อนุรักษ์ลายไทยให้อยู่ในดำรงอยู่ในรูปของศิลปะไทยและศิลปะพื้นบ้าน จัดอยู่ในกลุ่มศิลปะจิตรกรรมไทย นอกจากนี้ยังสนับสนุนให้ใช้อุปกรณ์แบบมีคุณค่าและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การเรียนรู้จากฐานก่อเกิดจิตรการได้สอนให้รู้จักใช้ประโยชน์จากสิ่งเก่ามากกว่าสิ่งใหม่ค่ะ
นอกจากนี้ยังได้ฝึกความอดทน ความเพียร และความมีวินัย เนื่องจากระหว่างการวาดภาพลายไทยต้องใช้สมาธิและสติปัญญาเพื่อให้ได้ภาพออกมาเป็นอย่างที่น่าพึงพอใจค่ะ จากการทำกิจกรรมในฐานได้สร้างปฏิสัมพันธ์อันดีระหว่างตนเองและผู้อื่น ได้ทำงานร่วมกันและการกล้าคิดกล้าแสดงออกค่ะ
ซึ่งทำให้ผู้เรียนและเพื่อนๆ มีการปรับตัวที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นค่ะ เช่นการใช้ห้องร่วมกัน การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อุปกรณ์ให้แก่กันและกัน เช่น ดินสอ ยางลบ หรือสี เป็นต้นค่ะ
และที่สำคัญคือได้เรียนรู้หลักการทรงงาน รู้จักประหยัด เรียบง่าย ได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ
รวมทั้งภาพวาดยังสามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมตามบริบทได้เช่นกันค่ะ และยังสามารถนำลวดลายไทยไปสร้างเป็นอาชีพที่สุจริตได้ค่ะ
ต่อไปนี้จะเป็นการสาธิตการวาดภาพลายไทย เช่น ลายตัวพระตัวนาง ลายดอกพุดตาน และลายประจำยามค่ะ โดยเตรียมอุปกรณ์เช่น ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด กระดาษ กระดาน